สวัสดีครับพบกับเจนเจอนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกาชาตามล่าบราวแสงนะครับ เพิ่มโอกาสอยู่นะ วันนี้จะเปิดกัน 2 ID นะครับ ก็จะเป็น ID 2 กับ ID 3 นะครับ ID 2 นี่อยากได้มากๆนะสำหรับตัวบราวแสงนะครับแพ็กเกจค่อนข้างจะน่าสนใจนะแพ็คนี้เท่าไหร่เนี่ย499 มั้งนะครับ ก็จะลุ้นเกียร์นะครับ ซึ่งเกียร์เนี่ย18 ชนิดเลยนะโอ้โห ถ้าเกิดได้เซตเกียร์จันทรานี่ก็ค่อนข้างจะดีนะครับเซตปีใหม่นี่ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ ส่วนแพ็คนี้นะครับ 729 บาท ลุ้นนะครับเจสสิก้าแสงกับเจมม่วงนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะ ส่วนในตัวที่เหลือเนี่ย โอ้โห ไปเปิดตู้ 7 ปีดีกว่านะครับ โอเค เพิ่มโอกาสนะครับบราวแสงนะครับ ถ้าเกิดได้มาเนี่ย ผมก็จะมา combo กับ มูนเบสบอลนะครับ ซาลี่เห็ดพิษนะครับ แล้วก็ตัวของซาลี่นะครับซาลี่หิมะ ฉะนั้นอยากได้แน่นอนเปิดด้วย ตั๋วก่อนแล้วกันคิดว่าน่าจะเปิดหมดเลยนะครับ กบม่วง ID นี้ก็ถือว่ามีเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคมาลุ้นกันครับ ขอเถอะนะ เอาแบบตัวใหม่ก็ได้ครับ อย่างน้อยก็เอามา รีวิวนะ โอ้แต่ถ้าเกิดได้บราวจะดีมาก ผมจะเปิดหมดเลยนะ เพราะว่าเผื่อจะโชคดีนะครับ ได้บราวหลายๆตัวนะครับ จะได้แบบเทียบเท่ากับกบม่วงนะ เพราะว่าตัวเกมแจกกบม่วงมาเพียบเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ขบวนการ7ดาวมาตอนนี้ไม่ได้นะ อยากได้ตัวดีๆกับเขาบ้าง ไอ้ที่2นี่ก็ถือว่าเกลือมาพักหนึ่งอยู่เหมือนกันไหมเนี่ย สักหน่อยนะ โอ้โห โอ้นี่ฟองสบู่ เฮ้ย เปิดได้6รอบนะครับสำหรับตั๋วกาชาแต่ไม่ต้องห่วงครับเดือนนี้ผมเปิดรัวๆทั้งเดือนแน่นอนนะ ตั๋วกาชานะครับได้มานี่จัดหมดเลยนะครับแต่รูบี้นี่คงจะต้องเก็บแหละเพราะว่าเมษายนก็จะเป็นรอบโคลาโบเรนเจอร์นะครับอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะ ผมบอกแค่นี้อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับโคลาโบเมษายนเดี๋ยวไว้ใกล้ๆค่อยว่ากันนะ เรามาโฟกัสกันที่เดือนนี้ก่อนนะครับกับ เรนเจอร์แสงมืดนะครับที่ค่อนข้างจะ โหดโอเวอร์เกินจริงโอ้โหยังไม่มาสักทีนึงนะแล้วก็ไม่มีตัวใหม่เลยนะครับ คือเปิดผิดช่วงเนี่ย เกลือหนักมากนะผมเข้าใจนะครับสำหรับคนที่แบบเกลือจริงๆนะแสดงว่าไปเปิดในช่วงเวลาที่มันแบบ ได้ยากอ่ะคนเปิดกันเยอะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ช่วงปล่อยของนะ โอ้โหยังเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหนี่คือขนาด ตัวแซลลี่บินเนี่ยเพิ่มโอกาสอยู่ด้วยนะ อะไรจะขนาดนั้น มาให้หน่อยเถอะฮึบ โอ้โหก๊อปปี้วาง จะสร้างสวนจุลศิษย์พาร์คแล้วเนี่ย อ่ะ300 ruby ครับ โอกาสของ ID 2นะครับมีอยู่เท่านี้แล้วนะ โอ้โหตอนแรกกะว่าเฮ้ยมันอาจจะแบบออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดหรือเปล่าจะได้เทียบเท่ากับกบม่วงนะซึ่งกบม่วงตัวเกมแจกเยอะด้วยนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าปั้นกันไวได้เลยนะโอ้โหตัวนี้มาอีกแล้วเป็นตัวเกลือ ตลอดกาลไปเลยเนี่ยโอ้โหยังตามมาหลอกหลอน อะไรกันเนี่ยตัวเกมจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โหกระบวนการ7ดาวครับ ทำใจครับ ID 2ครับโอ้โห7ดาว ล้วนเลยครับ ไซมอนครับย่อยทิ้งครับ หมดแรงเลยทีเดียวครับ กับ ID โอ้โหนี่ก็มาซ้ำอีกแล้วนะลุงเค จบครับ โอ้โห ปิดท้ายด้วยตัวนี้ ไม่รู้จะพูดไงเลยนะ อ่ะ ID 2ครับก็ คือมันก็เซ็งนะเอาจริงนะแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับเนื่องจากว่า Ranger เดิมเนี่ยของผมมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่มีตัวโหดๆเข้ามาใหม่นะมันก็เลยแบบไม่มีแรงครับที่จะดันขึ้นลีกสูงๆนะครับอ่ะผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะอนาคตตัวเกมก็มี Ranger ตัวใหม่ตัวโหดมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็แสงมืดนะครับตามที่บอกนะครับว่าตัวไหนที่มันเป็นตัวขายเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวมันมีมาอีกนะครับไม่รู้ว่าจะไปตกที่รอบไหนนะครับอาจจะมาเป็น ธาตุยอดนิยมนะครับแสงยอดนิยมมืดยอดนิยมนะครับอาจจะเปิดกันได้ตอนนั้นก็ได้นะ ก็ไปลุ้นกันโอกาสหน้าสำหรับคนที่เปิดไม่ได้นะเดี๋ยวไปเปิด ID 3กันต่อนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง เผื่อมีตั๋ว คาไว้ตัวนิดนึงนะ อ่ะไม่มีนะครับไปเปิดกันต่อที่ ID 3นะครับ เปิดกันต่อที่ ID 3นะครับID 3นี่ก็อยากได้แน่ๆล่ะคือยังไงก็ต้อง ตั๋วใหม่เท่านั้นนะครับผมขอกดรับตั๋วมาตอนนิดนึงนะไม่รู้ว่ามีกี่ใบแล้วนะครับ อันนี้ก็จากเศษวิ่งนะครับเศษวิ่งนี่ อันนี้เพิ่งจะวิ่งเริ่มต้นเองเท่านั้นนะ อ่ะมีกี่ใบนะครับ ID 3มีเยอะๆหน่อยเถอะ โอเคเปิดกันได้8รอบมา โอ้โห8รอบมาซะหน่อยเถอะนะ ID นี้นะครับกบม่วงก็ ปั้นเจสสิก้านะครับไปเมื่อไม่นานนี้เองนะเจสสิก้าแสง max ครับ ก็ได้มาก็ไม่ได้ปั้น max แน่ๆนะครับสำหรับตัวบราวแสงเอาให้ได้ก่อนเอาให้ได้ก่อน ได้มาก็ combo กับเจสสิก้าแสงนั่นแหละ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมขอ ใช้เคล็ดนิดนึง อ่ะให้แสงนะครับมาเรียกเพื่อนกันหน่อยนะ โอเค โอ้โหไม่งั้นนี่ จุลศิษย์พักแน่นอนครับ เราเปลี่ยน ID แล้วนะยังจุลศิษย์พักอยู่เลยครับ โอเคมาลุ้นกันครับ อีก7รอบโอ้โห อย่างน้อยๆเนี่ย เอาแซลลี่นะครับแซลลี่บินไหวพริบมาก็ยังดีนะ อ่ะเริ่มจะ เปลี่ยนทางนะครับ จะไปเป็นทางที่ดีหรือเปล่านะ โอ้โหไม่ไหวจริงๆครับไม่ค่อยถูกโฉลกกับแสงมืดครับคือโดยปกติเนี่ย ไอดีรองผมก็จะเปิดได้นะด้วยตั๋วนะครับ อยู่ที่ว่ามันจะไปตกที่ไอดีไหนนะ หรืออาจจะเป็นช่วงนะครับ ที่อาจจะแบบเหมือนจะออกกันเยอะนิดนึง โอ้แต่รอบนี้บอกเลยว่า เกลือมากครับ โอ้โหลีอา มาอยู่เรื่อยๆนะ ขบวนการ7ดาวครับ มาหน่อยนะมาหน่อย ไอดีนี้จะได้มาเล่นทางปล่อยตัวหนืดบ้างนะครับโอ้เจสสิก้าแสงแม็กซ์แล้วนะถือว่าดีมากครับฮึบ เอามาให้ครบเลยมะแดนอย่างนี้นะครับลูกเสืออย่างเงี้ยโอ้โห เอามากันให้ครบอ่ะมากันให้ครบ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่มาแล้วเดี๋ยวจะเหงานะอ่ะแดเนียลมาก็ได้นะโอ้โห Ranger เจ้าประจำนี้แบบว่ารึบเลยทีเดียวนะครับโอ้โหกบครับ ไม่อยากให้มีกบนะเอาจริง ในตู้ Ranger ครับคือเราต้องการมาลุ้น Ranger นะคือกบเนี่ยไปนะครับเปิดกาชา point ก็ได้นะไปเล่นกระดานนะครับห้องทดลองรับก็ได้นะ Ranger มาหน่อยโอ้โห อ่ะมันเหลือกี่ใบแล้ว รอบสุดท้าย เดี๋ยวขอยกเลิกเยอะๆสักนิดนึง โอ้โหเพิ่มโอกาสครับเราเห็นคนอื่นได้กันแบบ เต็มไปหมดเลยนะ เรานี้แบบว่าเกลือแล้วเกลืออีกครับ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคือเห็นมีบางคนเนี่ยมาเหมือนกันนะเพิ่งกลับมาเล่นครับพี่ผมเนี่ยโอ้โหมาแล้วอ่ะโอเคโอเคได้ตัวบินนะครับ มาผิดตัวไหมเนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คกบสักนิดนึงผมจะปั้นแม็กซ์นะแล้วก็จะเล่นให้ดูนะครับคือ จะเรียกว่าอินดี้ไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ID นี้เนี่ยผมก็ ถือว่าก็ปั้นจริงจังอยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ากบเนี่ยมันค่อนข้างจะเหลือเยอะนะ51ตัวครับเพียบเลยนะหาเพิ่มอีก9ตัวโอ้โหตัวเกมแจกเพียบนะครับผมก็เลยคิดว่า ปั้นแม็กซ์แน่นอนนะครับ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่มาอีก300 ruby สุดท้าย ให้มันได้อย่างนี้สิ มันเพิ่มโอกาสอยู่นะ เมื่อกี้ผมดูผิด ผมนึกว่าเป็นตัว ตู้นี้เนี่ยไอ้ผมยังไม่ได้ไปกดดู rate นะไม่รู้ว่ามีในส่วนของ โคนี่นะครับนักพนันหรือเปล่ามาก็ได้นะโคนี่นักพนันมาอยู่ด้วยกัน มาสร้างบ่อนกันด้วยกันนะ ตัวนี้เก็บสะสมนะครับใช้งานได้ดีโอบอสจระเข้ ID นี้มีหรือยัง ID นี้มีบอสจระเข้มีแล้วนี่ ปั้น max เลยด้วยมั้ง โอ้โห ถ้าเป็นคนอื่นนี่ดีใจนะเนี่ย ฮึบ โอ้โหนี่ไงบอกแล้วมันต้องมาให้ครบนะ ดานิเอลอีกด้วยไหม ดานิเอล โอ้โหผมว่าตัวนี้มันเยอะเกินไปนะไปจับในด่านปกติก็ได้นะไม่ต้องมาใส่ในนี้หรอกโอ้โห โอไทเกอร์นะครับ นี่คือเปิดตัว7 ปีไหมเนี่ยฮึบโอ้โหบราวเด็กประถม โอ้ จบแล้ว เละเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่าผมมีจระเข้อยู่หรือเปล่านะครับจระเข้ยังใช้งานได้ดีนะครับ ทางคอมโบนะครับอ่ะมีละปั้น max ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคอ่ะถือว่าพอใจนิดนึงครับสำหรับ Ranger ตัวใหม่นะครับอ่ะขอล็อกให้เรียบร้อยเลยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยเอาจริง ปั้น max เนี่ยอาจจะเสียของเลยก็ได้นะครับหรือว่าปั้นแล้วเนี่ยอาจจะแบบพอจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ คือมันเป็นสายไหวพริบไงแต่คราวนี้เนี่ยมันก็ มีการตีที่ค่อนข้างจะไวอยู่เหมือนกันนะมันก็เลยทำให้เลือดป้อมเนี่ยลดนิดนึงนะครับลดเยอะนิดนึงซึ่งตอนนี้ก็มีการปรับ rate อยู่ด้วยนะครับที่มันอาจจะดูเหมือนแบบว่าเฮ้ยตีป้อมค่อนข้างจะ แรงกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ buff เดี่ยวนะ0 จุดนะครับก็ buff หลบหลีกซึ่ง buff หลบหลีกตรงนี้เนี่ย มันก็ทำให้หลบตัวข้างล่างได้ดียิ่งขึ้นนะครับมีคนบอกว่าตัวบินเขาใช้ทาง skill หรือเปล่าโอ้โห skill แบบนี้ <laughs> อย่าไปคิดอะไรเยอะเลยนะมันไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับก็เน้นไปตีป้อมดีกว่านะครับซึ่ง ID นี้นะครับ มาดูทางบินกันสักนิดนึง โอ้ยมี2ตัวเองโอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะ ตีบวกไปครับ กบเยอะครับ ID นี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับตีบวกไปก่อน โอเคเดี๋ยวได้ดู รีวิวกันนะครับสำหรับตัวบินนะผมปั้น max แน่ๆนะครับเพื่อที่จะไปทดสอบดูว่าถ้ามาอยู่กับ ID 3นะครับซึ่ง Ranger เนี่ยโอเคนะโอเคอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหเราตั้งตัวแสงใช่ไหม มาดึงดูดตัวแสงนะครับ ไปดึงดูดตัว ไฟมาซะงั้นนะครับโอ้ไฟมาเพียบเลยนี่ ID นี้ผมเนี่ยตัวค่อนข้างจะได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูรีวิวกันแล้วกันนะช่วงนี้อาจจะเป็นคลิปนะครับเปิดกาชากันรัวๆสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามันเพิ่มโอกาสนะเอาวันนี้ประมาณนี้กันนะใครเปิดขอให้โชคดีครับอยากให้ได้กันอยากให้สนุกกับเกมนี้เป็นนานๆนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ